สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องทางเดินทางดินนะครับ กลับมาพบกับคุณผู้ชมแล้วนะครับ หลังจากห่างหายท่านผู้ชมไปสักระยะหนึ่งนะครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปที่ตำบลเจ้าวัดอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ เดินทาง ประมาณ 12 กิโลนะครับ ใช้เวลาประมาณ 14 นาทีนะครับ ไปดูแปลงที่ดินติดถนนลาดยางครับ ส่วนรายละเอียดแปลงที่ดินเป็นอย่างไรเชิญคุณผู้ชมติดตามรับชมได้เลยนะครับ ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงตำบลเจ้าวัดอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าแปลงที่ดินซึ่งประกาศขายมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูด้านในกันนะครับ แปลงที่ดินแปลงนี้อยู่ติดถนนลาดยางนะครับ น่าสนใจนะครับ ครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ เหมาะสำหรับทำธุรกิจได้นะครับ ซึ่งอยู่ติดถนนลาดยางทำโกดังทำบ้านพักตากอากาศอยู่ต่างจังหวัดได้เหมือนกันนะครับ น้ำไฟพร้อมครับเข้าถึงครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ใกล้โรงเรียนบ้านเจ้าวัดนะครับ คุณผู้ชม ประมาณ 150 เมตรครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จครับ จำนวน 3 ไร่ ราคา 1,800,000 บาทครับ รูปแปลงที่ดินเป็นลักษณะรูปตัว L นะครับ คุณผู้ชม ส่วนด้านหลังของที่ดินแปลงนี้นะครับ ทางด้านเจ้าของได้ถมดินสูงขึ้นไปประมาณ 1 เมตรกว่าๆนะครับ คุณผู้ชม เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับที่ถมขึ้นไปนะครับ ซึ่งทางด้านเจ้าของตั้งใจจะทำเป็นอู่รถยนต์นะครับ แต่ไม่ได้ทำนะ ปัจจุบันนี้ประกาศขายนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูวิวด้านบนกันบ้างนะครับ คุณผู้ชมว่า ลักษณะแปลงที่ดินเป็นอย่างไรนะครับ ลักษณะที่ดินแปลงนี้ครับคุณผู้ชมจะเป็นรูปตัว L นะครับ ตรงเข้ามาแล้วหักขวานะครับ เป็นรูปตัว L ครับ พื้นที่ข้างเคียงครับ ด้านข้างเป็นสวนยาง ด้านหลังเป็นแปลงมันนะครับ ครับคุณผู้ชมครับสนใจที่ดินแปลงนี้ก็ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทร ที่ผมได้ทำไว้ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะครับหรือจะแอดไลน์สอบถามต่อรองราคากันเข้ามาได้นะครับคุณผู้ชมครับ ส่วนหน้าแปลงที่ดินนะครับคุณผู้ชมหันหน้าไปทางทิศเหนือครับที่ดินแปลงนี้ ครับคุณผู้ชมครับรายละเอียดด้านกว้างและด้านลึกของแปลงที่ดินโดยประมาณนะครับผมจะลองรังวัดให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ครับด้านกว้างแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ21 เมตร68 เมตร กับ22 เมตรนะครับ ส่วนด้านลึกแปลงที่ดินนะครับ91 เมตร53 เมตรและ42 เมตรนะครับคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับ มีความสนใจกันมากน้อยขนาดไหนติดต่อสอบถามต่อรองราคากันเข้ามาได้นะครับคุณผู้ชม ด้านซ้ายมือคุณผู้ชมไปอำเภอลานสักครับเป็นโรงเรียน บ้านเจ้าวัดนะครับ ติดกับที่ดินแปลงนี้ ด้านขวามือคุณผู้ชมไปอำเภอบ้านไร่นะครับ ครับคุณผู้ชมครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เช่นเคยครับมีคลิปแนะนำคลิปท่องเที่ยวไว้ท้ายคลิปนะครับสถานที่ท่องเที่ยว ใกล้กับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ น้ำตกปางสวรรค์นะครับ20 กิโลเมตรครับ จากที่ดินแปลงนี้ไปนะครับน้ำพุร้อนสมอทอง28 กิโลเมตรครับ ตลาดซาวไห่13 กิโลเมตรนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่องทางเดินทางดินต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ